วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ 8 กันยายน 2568 เราจะมาดูผลการวิเคราะห์ของวันศุกร์ที่ผ่านมา วันศุกร์ที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา จะเป็นวัน Non-Farm นะ เราวิเคราะห์ว่าถ้า extension 127.2 ก็เกือบถึงนะ ปรากฏว่าทองคำทำ new high อีกแล้วที่ 3,600.18 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ เกือบถึง 127.2% Fibo อันนี้คือ แต่ไม่ pullback pullback นิดเดียวที่ตรงนี้ pullback แค่นี้เอง แล้วก็ไป ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์ของวันนี้ วันนี้คือวันที่ 8 กันยายน 2568 เราก็จะวิเคราะห์ตรงนี้จะเป็นกราฟของโบรกเกอร์ ICMarkets เราวิเคราะห์ อันนี้จะเป็น Time Frame Day Time Frame Day จะเห็นว่าปิดแท่งใหญ่วันที่ 5 กันยายนวิ่งไปประมาณ 60 เหรียญ 60 เหรียญ เพราะฉะนั้นเราจะวิเคราะห์แท่งเดียวตามกลยุทธ์ของเราก็คือ ถ้าปิดแท่งใหญ่เราจะวิเคราะห์ day ที่แท่งเดียว ปิดแท่งใหญ่เราจะวิเคราะห์ day แท่งเดียว เราก็จะใช้การวิเคราะห์ง่ายๆ คือ pullback pullback มาที่ Fibo 3 จุดนะ 3 <coughs> ระดับ แล้วก็ extension ไปที่ Fibo อีก 3 ระดับ เราก็จะมาดูกัน เราก็จะใช้ดู pullback ก่อน ดู pullback ก่อน เราก็จะดู pullback แท่งใหญ่เราจะใช้ที่ <coughs> เราจะรอเข้า buy ที่ 38.2 อันนี้คือ 38.2 38.2% 38.2% ก็ราคามาประมาณ 3577 จุด buy ที่สองเราก็จะเข้าที่ 50% 50% ราคาอยู่ที่ 3570 50% จุดที่สามเราก็จะเข้าที่ 61.8 61.8 นี่ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 3562 3563 61.8% สามจุดที่เราจะเข้านะคือเราจะการ take profit เราก็จะไม่ได้ take run เยอะตาม extension เราจะใช้แค่ 400-500 จุดหรือตั้งแต่ 300 ถึง 500 จุดประมาณ 3 เหรียญถึง 5 เหรียญนะนี่คือจุด pullback ของเราที่เราจะ buy นะทีนี้พอ extension เราจะดู extension ว่าจะไปถึงไหนนะจุดแรกก็คือ Fibo 127.2 นะราคาก็ประมาณ 3616.5 3616.5 อันนี้คือ 121.2 127.2 เราต้องสังเกตกราฟไปด้วยนะว่าลักษณะการพฤติกรรมแต่ละ time frame ครับ เรายึด time frame day เป็น point หลักก่อน อันนี้ 141.4 แล้วก็ 161.8 161.8 คือถ้าเราดูภาพใหญ่มัน all time high ตลอดใช่ไหมมันก็จะถือว่าไม่มีแนวต้านแนวต้านก็คือเราเรียก <coughs> extension จุดที่สังเกตมาก็คือ 141 นี่จะ pullback ค่อนข้างเยอะ ถ้าเรารอ sell ตรงนี้นะเส้นสีแดง อันนี้คือจุดที่เราจะ buy สีเขียว แล้วก็จะ sell สีส้ม สีแดง สีน้ำเงินอ่ะเรามาดู time frame เล็ก ไล่ดู time frame เราก็จะสังเกตพฤติกรรมของ time frame เล็กด้วย ถ้ายังปิด bearish อยู่นะปิดลบอะ ปิดลบก็คือปิดต่ำกว่าแท่งก่อนหน้า ปิดต่ำกว่าจุดเปิดของตัวเองแหละเปิดอันนี้นะเปิดที่นี่เมื่อเช้า เปิดนี่มาปิดนี่ อันนี้แท่งปัจจุบัน เมื่อเช้าเปิดนี่ถ้ามันปิดต่ำมันก็มีโอกาส pull back เยอะ อันนี้คือจุด time frame ของ time frame H4 นะ 4 ชั่วโมง ถ้ามันตรงกับ day เนี่ย เราก็จะเข้าด้วยความมั่นใจจากทางนี้มันก็จะไป ถ้ายังไม่หลุดเส้น EMA ใช่ไหมนี่เส้น EMA ก็จะเข้าประมาณช่วงนี้นะเราก็เอาสั้นๆเนี่ย sell ก็ sell ที่นี่ นี่คือ H4 นะ H4 มาดู H1 H1 ก็เหมือนหลักการที่เราพิจารณาก็เหมือนกัน ถ้ายังไม่หลุด ถ้ายังปิดไม่หลุดเนี่ย ไม่หลุดเส้นจุดนี้เนี่ย เราก็จะรอ buy เหมือนกัน <coughs> รอ buy ได้ ก็ SL ลงมาตรงนี้ SL ตรงนี้ <coughs> ไม่หลุด ดูพฤติกรรมของแต่ละแท่งด้วย แต่ถ้าเป็นช่วงตลาดนิวยอร์กเราก็รอจุดใหญ่ของเราเลย แต่ถ้าช่วงเช้าหรือว่าบ่ายเนี่ยเราก็อาจจะสั้นๆตามพฤติกรรมของ time frame เล็กได้ เรายึด EMA เนี่ยเป็นหลัก ทำอะไรดู อาจจะรอ buy นี่ นี่คือ <coughs> 30 นาทีทำเป็น 30 นาที เราได้ดูไล่ดูทุก time frame เนี่ยเราก็จะเห็นความชัดพฤติกรรมชัดเจน อันนี้ 15 นาที นาที ตั้งแต่ 38 นี่น่าสนใจ 38.2 จาก day นะ น่าสวยกว่า พอมาดู 5 นาทีใช่ไหมมันก็ตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็น sideway 5 นาทีก็ยัง sideway ดูว่ามันจะหลุดไปช่วงไหน นี่คือ time frame 5 นาที ยังไม่ไปยังไม่เลือกทาง และดูพฤติกรรมเนี่ย จุดที่เราพอยจาก time frame day เนี่ยจะน่าสนใจ 38 อาจจะบวกลบนิดนึงนะ ตรงนี้บวกลบ แล้วก็ SL ตรงนี้ ถ้าอยากเข้า time frame เล็กนะ ถ้าอยากดูสังเกตดู time frame เล็กแล้วก็มันก็น่าเข้าใช่ไหมอย่างนี้มันยังไม่หลุดเนี่ยก็น่าเข้าก็ sideway อาจจะนี่ 15 นาทีนี่30 นาทีก็ยังถือว่าลงอยู่ก็ยังปิด bearish ทุกแท่งปิด bearish ทุกแท่ง 1 ชั่วโมงก็ bearish ยัง bearish อยู่ คือปิดลบนะ4 ชั่วโมงเนี่ยถ้า 9 โมง ยัง bearish อยู่เราก็ รอ pull back ไป ข้างบนนิดนึงเราก็ sell ได้รอ อันนี้ก็ไม่น่าสนใจแล้ว ดูถ้าดูตาม H4 รอที่38หรือ ช่วงนี้ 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 ก็จะวายขึ้นไป ส่วนตัวก็จะใช้อยู่2โบรกเกอร์นะคือ ICMarkets แล้วก็ Pepperstone ถ้าใครสนใจ อยากลองเทรดนะมือใหม่ก็ <coughs> ให้คำแนะนำได้เบื้องต้นนะเรื่องการใช้การดู การ พิจารณาแท่งเทียนการดูแท่งเทียนและการใช้เครื่องมือใน Trading View นะ แล้วก็ การ <coughs> สมัครโบรกเกอร์การถอนเงินนะ สามารถให้คำแนะนำได้ Have a good day.